สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ที่ใบเตยส่งพลังงานดีๆ ส่งพลังงานบวกๆให้เพื่อนๆนะคะ ใครเปิดมาเจอแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเตยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้หัวข้อที่ใบเตยหยิบมาทำก็คือจักรวาลกำลังส่งพรให้คุณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จักรวาลกำลังส่งพรให้คุณนะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ เราเน้นอ่านไพ่นะคะ เพื่อให้พลังกายพลังใจของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดีสามารถกดข้ามหรือเลื่อนผ่านได้นะคะ แต่ถ้าเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าจริตตรงกันโอ้ยดีงามเด้อแม่หมอก็ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าถ้าชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็มาคอมเมนต์บอกแม่หมอหน่อยก็แล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวสับไพ่ใหม่สิ ชีวิตของเรากำลังจะดีขึ้นแบบมหัศจรรย์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ ดูซิว่าจักรวาลกำลังจะมอบพรพิเศษใดให้กับคุณนะคะ โอ้ไพ่มาแล้ว เป็นราชาไม้เท้า เป็นไฮโรแฟนต์ เป็นหกเหรียญนี่ สัญลักษณ์ของไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ จริงๆอ่ะไม่ใช่แค่จักรวาลเนาะ แต่ว่าเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ใบเตยก็ไม่รู้นะว่าคุณเป็นสายมูหรือเปล่า แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เปิดมาเจอคลิปในวันนี้นะคะ ที่เลือกที่จะเข้ามาฟัง แล้วไม่ได้กดข้ามเนี่ย บุคลิกตัวตนของคุณเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือ ไม่ได้ช่วยด้วยเงิน ก็ช่วยด้วยการให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจปลอบประโลม เป็นคนยิ้มเก่ง เป็นคนใจดี แล้วก็เป็นคนที่บางคนชอบสวด สวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำบุญ ชอบไปในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่จะค่อนข้างเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะ คือไปไหนมาไหนคนที่อายุมากกว่าจะค่อนข้างเอ็นดูคุณ แล้วก็ เป็นคนที่รอบคอบ มีความคิดที่โตเกินวัยนะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตที่ เอ่อ ค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะที่ใบเตยเห็นจากไพ่นะ อืม เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันมีการสิ้นสุดเรื่องบางเรื่อง สถานการณ์บาง บางอย่าง จบ part เก่าๆ แล้วก็เปลี่ยนไปในเวอร์ชันใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะ Judgment เนี่ยมันคือการสิ้นสุด มันเป็นเรื่องของคำตัดสิน มันเป็นในเรื่องของคำพิพากษานะคะ โอเค โอ้ พลังงานแรงมากเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Hierophant แล้วก็สองถ้วย ถามว่าพรจากจักรวาลที่คุณจะได้รับ คืออะไร ใบเตยว่าเป็นเรื่องคู่ชีวิตนะ อืม เป็นเรื่องคู่ชีวิต และชีวิตของเราจะเปลี่ยนแบบมหัศจรรย์ อืม ทุกอย่าง ทุกด้าน เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก จะค่อยๆดีขึ้นแบบมหัศจรรย์อ่ะ คุณอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนหรอกว่า เฮ้ย มันจะเปลี่ยนไปในลักษณะนั้น แต่ พอมานั่งคิดมานั่งทบทวนดูแล้วอ่ะ เราจะสังเกตได้ว่า เออ ชีวิตมันค่อยๆเปลี่ยน แล้วมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่เราจับได้สังเกตได้ประมาณนี้นะ เออ นะ อีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย เดี๋ยวไปเลยจบคำทำนายแล้ว โห มันเปลี่ยนจริงๆนะ แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นจริงๆอะ Temperance เนี่ย ราชาถือถ้วยแล้วก็เจ็ด เจ็ดไม้อะ ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะ พูดได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากๆ อืม คุณจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้อะ ตรงจุดด้วยนะ เออ ด้วยความเด็ดขาดชัดเจนอะ เคลียร์แบบทุกอย่างเลยอะ อุ๊ย นี่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ล็อกมงนะ <laughs> ไม่ได้ล็อกมงนะ เออ แต่ไพ่ล็อกให้คุณแล้วแหละ ล็อกมงให้คุณเนี่ย The Sun The Strength ความสำเร็จ ชื่อเสียง โชคลาภลาภลอยนะ ดีไม่ดีพรุ่งนี้มีโชคมีลาภนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ฟังคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหน แต่ว่านับจากนี้ไปไม่เกินเจ็ดวัน ถึงเก้าวันน่ะ จะมีลาภลอยเนาะ แล้วก็ จะได้ปลดล็อก skill ขั้นเทพบางอย่างในตัวเองอะ เออ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็เก่งนี่หว่า ฉันก็ไม่แบบ ฉันก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่เด้อ ฉันก็เก่งอยู่ ฉันก็มีความสามารถ จริงๆ ฉันก็ทำได้นะ อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นอารมณ์ปลดล็อกในความรู้สึกของเราเองอะ นี่แหละ คือสิ่งที่เป็นพรจากจักรวาล ใบเตยก็ไม่รู้นะว่าใบเตยพูดตรงจุดตรงใจหรือเปล่า แต่ว่านี่คือสิ่งที่จักรวาลเขาอยากสื่อนะคะ ถึงคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอช่วงไหนเวลาไหน นี่คือสิ่งที่เป็นพลังงานพิเศษที่ไพ่อยากจะสื่อกับคุณด้วย ซึ่งไพ่ยิปซีแม่นนะ แม่นแบบไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ จริงๆมันแม่นด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครที่มีสัญญาณดีๆ ดวงดีๆ หรือสำเร็จเรื่องไหนแล้วฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อบอกกล่าวพลังงานของคุณด้วยนะคะ